กราบสวัสดีครับผม พบกับผมออปชั่นเคย ในรายการโดนหรือไม่โดน รายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับ และสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมาพรีวิวในวันนี้ นั่นก็คือ Hot Toys Iron Man Mark หนึ่ง แบบ Diecast นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่หลายคนรอคอยมากๆ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะรอคอยตัวนี้เลยแหละ เพราะว่ามันมีข่าวว่าเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วก็หลายคนเนี่ยรอคอยนะครับรอคอยคืออยากให้แบบ Hot Toys เขาทำออกมาสักที เพราะมันเหลืออยู่ Mark เดียวที่ไม่ยอมทำออกมาเป็น Diecast ที่มันเป็นแบบอ่าเจ็ด Mark Original อะเนาะเออซึ่งในที่สุดเขาก็ได้ทำออกมาแล้วนะครับผมน่าจะสมใจทุกคนเลยทีเดียว เดี๋ยวที่นี้นะครับเราไปดูกันที่รายละเอียดในเว็บ sideshow dot com กันได้เลย ครับผมมาปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับไปที่หัวข้อ Hot Toys นะครับผมสำหรับราคา Pre-order ที่ทางไทยเปิดให้ pre นะครับตอนนี้มีแค่เวอร์ชันปกตินะครับที่ทางไทยเปิดให้ pre แบบ Special Edition ยังไม่มีนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทป๊าด หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท แบบธรรมดาด้วยนะ ทีแรกเมื่อวานที่ผมเก็งไปรู้สึกว่าจะเป็นราคาของตัว Special Edition ใช่ไหมฮะที่ผมกล่าวว่าล็อตไทยน่าจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน แบบเป๊ะๆนะ ตอนนี้ไม่น่าจะใช่แล้ว ไม่น่าจะใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้ว อาจจะมากกว่านั้นนะครับสำหรับ Special Edition ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ราคาทางล็อตไทยแบบ Special Edition ยังไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวเขาจะบอกกติกาอีกทีหนึ่งว่าจะจองยังไงและราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ณตอนนี้เราอยู่กับตัวปกติก่อนในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท โอ้ยตายแล้วนะอันนี้ภาพอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมอลังการอยู่ตรงนี้เลยชืบมามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ของออกค่อนข้างอึ้งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ารอกันจนเหงื่อตกเลย อย่างคลิปที่แล้วโบบาเฟตผมลืมบอกใช่ไหมโบบาเฟตเนี่ยรู้สึกว่าจะออกในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปลายปีหน้า หรืออย่างช้าเนี่ยไม่เกินต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็คือรอไปอีกประมาณปีนิดๆนะครับผมแต่กับ Iron Man Mark หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู รอไปครับนู่นเลยช่วง คิว สอง คิว สาม อะไรประมาณนี้ของปี สองพันยี่สิบสาม อีก สอง ปีข้างหน้าครับทุกท่านอีก สอง ปีข้างหน้าได้เล่นกันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะ delay ช้าไปอีก หรืออาจจะมีข่าวดีก็คือทำมาเร็วกว่าเดิม มาเร็วกว่ากำหนดอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะเป็นยังไง และก็ในการพรีวิวครั้งนี้ผมอาจจะเอาไปเทียบกับเวอร์ชันเก่ามากไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มีเป็นของตัวเองนะครับผมแต่มีหลายเสียงบอกว่ามันดูดูเหมือน สองจุดศูนย์ เหลือเกินนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ เนาะโอเค เรามาดูกันนะครับกับ What's in the box นะครับผม An authentic and detailed likeness of Iron Man นู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ได้มีอะไร One newly painted helmet head sculpt <laughs> <laughs> One newly painted newly painted newly painted แปลว่า paint สีใหม่ ไม่ใช่ปั้นใหม่นะครับ นี่คือหัวเดิมจากของ สองจุดศูนย์ ที่เอามาลงสีใหม่ให้มันดูดียิ่งขึ้นนะครับผม <sighs> โอเคนะฮะ ความสูงอยู่ที่ราวๆ สามสิบ เซนติเมตร เดี๋ยวนะ Iron Man ไม่ได้สูงกว่าหุ่นคนปกติหรอครับ เดี๋ยวนะ มันจะออกมาเตี้ยไหมอะ มันจะออกมาเตี้ยไหมอะ เฮ้ย ยังไงแฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทุกคน ขออนุญาต อันนี้อาจจะมีช่วงเขาเรียกว่าช่วง dead air เล็กน้อย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองดูสัก Mark หนึ่ง Hot Toy Mark แปดสิบห้า เนาะ ดูว่าความสูงมันอยู่ที่เท่าไหร่ Hot Toy Mark แปดสิบห้า โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าดูกันนะ อันนี้ผมดูผ่านมือถือนะ ภาพอาจจะไม่ได้ขึ้นจอนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าความสูงเขาโดยคร่าวๆเนี่ย จริงๆแล้วมันอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ Hot Toy ใน Mark หลังๆเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าตามโครงสร้างของเขาเนี่ย Mark แรกเตี้ยกว่า Mark อื่นที่สุดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองดูกันเพื่อเป็นการยืนยันข้อพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันเตี้ยกว่า figure Mark อื่นด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่หลายๆคนที่มี die-cast วิพากษ์วิจารณ์กันก็คือ Mark สองกับ Mark สามควรทำใหม่ เพราะว่ามันเตี้ยกว่า Mark สี่ Mark ห้า Mark หก และก็ Mark หลังๆมากนะครับผมเออ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะสำหรับ Mark แปดสิบห้า เนาะ Mark แปดสิบห้า นั่นไง ความสูงอยู่ที่ราวๆ สามสิบสองจุดห้า เซนติเมตร ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร อืม อ่ะ เอาง่ายๆนะครับทุกคนลองไปหาภาพเปรียบเทียบกันเอามาว่าในหนังจริงๆเนี่ย Iron Man Mark หนึ่ง ถ้าเทียบกับ Mark หลังๆเนี่ยเขาเตี้ยกว่า Mark หลังๆหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ figure เตี้ยกว่านะครับผม โอเค อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับผม แล้วก็ Specialized body with over thirty-six points of articulation inside Iron Man Mark วัน armor ตุ๊ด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 ก็คือเขาบอกว่าเป็น body แบบพิเศษที่มีจุดขยับมากกว่า สามสิบหก จุดนะครับผม อยู่ข้างในตัวเกราะ Iron Man Mark หนึ่ง ก็คือ Iron Man Mark วัน Armor and Figure Body are inseparable ก็คือ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมแปลไม่ผิดก็คือตัวเกราะ Iron Man Mark หนึ่ง กับตัว Figure Body ที่อยู่ข้างในเนี่ยไม่สามารถแยกจากกันได้นะครับ หรือเปล่า ใช่ไหมผมแปลถูกปะคือจริงๆอ่ะถ้าคนถนัดทำ custom หรือว่าช่างทำ custom บ้านเรายังไงเขาก็แยกได้อยู่แล้วนะครับแงะๆแกะๆเอาแต่ว่าถ้าคนธรรมดาอย่างเราไปแงะไปแกะก็เดี๋ยวจะพังหรือเปล่านะครับก็ว่ากันไปผมไม่รู้ว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะ inseparable เนาะเพราะว่า separate แปลว่าแยกจากกันได้นะครับไม่รู้ว่าเติม in เข้าไปหมายถึงว่าแยกจากกันไม่ได้หรือเปล่านะครับใครเก่งอังกฤษสอนผมด้วยนะผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผมแล้วก็ skillfully craft die-cast armor part including helmet chest shoulder นู่นนี่นั่นนะครับผมก็คือเขาก็จะบอกว่ามี die-cast เนี่ยเป็นจุดต่างๆ เดี๋ยว Hot Toy จะมาชี้กันนะครับว่าจุดไหนบ้างที่เกราะเป็น die-cast นะครับผม และก็ Special Feature on Armor นะครับ Multi Layer of Metallic Bond จุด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 อ่ามี Real Wires มีลวดจริง ๆ มี Cables มีการลง Weathering Effect นะครับ แล้วก็มีบางจุดมีการลงสีเหมือนโลหะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับผม แอล อี ดี Light Circle Shape Arc Reactor on Chest and Left Forearm ยู เอส บี Power Operated ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมก็คือเป็นไฟตรง Arc Reactor เนาะแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบใส่ถ่านหรอกครับ เป็นแบบชาร์จ ยู เอส บี เอา เฮ้ยแปลกนะ ยังไม่เคยเห็น Hot Toys ทำแนวนี้นะครับผมเออ ให้เสียบ ยู เอส บี เอาเหรอฮะ เออเออแปลกดีนะ ปกติจะเป็นแบบใส่ถ่าน ซึ่งตรงนี้ผมเดาว่า Hot Toys เนี่ยน่าจะจัดการปัญหาตรงนี้เพื่อลดความยุ่งยากในการใส่ถ่านลง และก็ด้วยความที่body ของ Mark หนึ่งเนี่ยมันไม่เหมือนกับ Mark หลังๆ เลย ที่จะเป็นชุดเกราะแบบ full เต็มตัวนะครับผมทำให้การที่จะทำเป็นระบบใส่ถ่านเนี่ยอาจจะยุ่งยาก และอาจจะทำให้เสียหายได้ง่าย เขาก็เลยใช้เป็นระบบเสียบ ยู เอส บี เอานะครับผมเอ้ยแจ๋วนะแจ๋วนะ โอเค แล้วก็ highly detailed engine motor นู่นนี่นั่นนะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ย with rotary design rotary design คุณคุณไหมถ้าใครเล่นรถนะครับ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด เครื่องเป็น rotary เนาะเออ โอเคอ่าเขาก็จะเป็นแนวนั้นนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี power operated นะครับ simulate a running engine ก็คือตัวนี้เนี่ยใช้อ่า ยู เอส บี เหมือนกันเพื่อเลียนแบบนะครับ เพื่อจำลองการเขาเรียกว่าอะไรอะ engine มัน run อะให้แบบเครื่องยนต์ทำงานนู่นนี่นั่นนะครับ เฮ้ยแจ๋วนะ detail ดี เฮ้ยผมว่าถือว่าพัฒนาจากตัวก่อนๆมากเลยนะครับ Two pairs of interchangeable glove hands นะครับผมก็คือ มีมือมาให้เปลี่ยนนะครับ two pairs ก็คือ สอง คู่เนาะก็มี one pair of relax hand นะครับก็คือมีมือแบบผ่อนคลายคู่หนึ่งแล้วก็ one pair of fist ก็คือมือแบบกำปั้นคู่หนึ่งนะครับผมอ่า costume ก็ dark brown color t-shirt pair of gray color pants นะครับแล้วก็ pair of dark brown color boots นะครับผมแค่นั้นไม่ได้มีอะไรนะครับผม weapons อาวุธนะครับก็ flame thrower implant on right arm non detachable นะครับผมก็คืออ่าเป็นตัวที่พ่นไฟเนาะไม่สามารถถอดออกได้นะครับอยู่แขนขวานะครับผมแล้วก็ one working forearm missile launcher นะครับผม missile นี่ผมอ่านแบบไทยๆเลยนะ แบบอเมริกาเขาไม่ได้อ่านกันอย่างนี้นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวยิง missile นะครับผมจะอยู่ทางมืออทางแขนฝั่งซ้ายเนาะไม่สามารถถอดได้เหมือนกัน non detachable นะครับผม accessories นะครับผม two flamethrower effect accessory นะครับก็คือมีตัวเอฟเฟกไฟมาให้ทั้งสองข้างเลยเหรอ ใช่ไหมมีให้มา สอง ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ one theme diorama figure stand featuring scrap of weapon and stones อันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นฐานที่เหมือนกับของตัวเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ one elevated figure base with movie logo and character nameplate อันนี้แหละเป็นฐานใหม่ที่เอามาเสริมฐานเดิมนะครับ แล้วก็ exclusive bonus accessory for special edition ก็คือ one die-cast Iron Man Mark one helmet not wearable on figure นะครับสำหรับ Special Edition เนี่ย เขา จะแถมเป็นหมวก die-cast ของ Iron Man Mark หนึ่งมาให้ที่เป็น raw metal เนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่สามารถใส่บน figure ได้แค่เอามาตั้งโชว์เฉยๆนะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่า not wearable on figure ไม่สามารถสวมใส่บน figure ได้นะครับ แล้วก็ light up function and rotary function design operated using U S B power ก็คืออย่างที่เราบอกไปนะครับว่าอันนี้เนี่ยตัวไฟแล้วก็ฟังก์ชันของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับที่เป็น rotary เนี่ย เขาจะใช้ ยู เอส บี power เป็นหลักนะครับ จะไม่ได้ใช้เป็นถ่านแล้วนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี connecting cable is not included for collectible micro U S B cable is required เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ยู เอส บี connecting cable ไม่ได้แถมมาให้นะครับ ก็คือ micro ยู เอส บี cable เนี่ยต้องใช้ก็คือน่าจะต้องไปหากันเอาเอง ก็ไปซื้อกันนะครับ Hot Toys ไม่ได้แถมมาให้ แต่อันเนี้ยมันไม่แพงอยู่แล้วนะครับ แค่หงุดหงิดนิดนึงที่ทำไมแบบไม่แถมมาให้ แต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องการขนส่งข้ามประเทศด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้เขาอาจจะมีข้อกฎหมายหรือความยุ่งยากอะไรบางอย่าง หรือจะถ้าจะให้ตีคลุมแบบใส่ร้าย Hot Toys หน่อยก็คือมันประหยัดต้นทุนนั่นเองนะครับ แต่อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เขาอาจจะมีข้อบังคับจุกจิกนู่นนี่นั่นที่เราไม่รู้ก็ได้นะครับ เขาเลยไม่แถมมาให้ เพราะเขาบอกว่า it's not include for collectible นะครับผมอ่ะแหมไปไหนเนี่ย it's not included for collectible นะครับแบบนี้นะครับผมอ่ะโอเค เกริ่นกันมายาวมากเลยนะฮะหลายนาทีเลย เดี๋ยวเรามาดูภาพกันแบบไวๆดีกว่านะครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนี่เห็นไหมฐานแบบใหม่นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมีคนชอบมากน้อยแค่ไหน แต่ผมชอบ เพราะว่ามันช่วยเสริมฐานเดิมได้ดีเลย ฐานเนี้ยผมมองว่าเล็กไปหน่อยสำหรับ Body Mark หนึ่งนะฮะ คือจริงๆมันมีแค่ฐานนี้อย่างเดียว ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคแหละนะครับ มันเป็น diorama ที่สวยดีเห็นไหม มีอาวุธของตัว Stark Industry อยู่ด้วย แต่พอมันมีไอ้ฐานที่มันยกสูงนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย โคตรแจ่มจรัส โคตรเจิดจรัส โคตรดีเลยนะ คือไม่ต้องมีระบบไฟก็ได้ไอ้ฐานเนี้ยดีนะครับ แจ๋วเลย เป็นโลโก้หนัง grand ยิ่งใหญ่สมก็เป็น Mark หนึ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ ส่วนภาพรวม Mark หนึ่งก็คือ Mark หนึ่งแหละครับ นี่เห็นไหมเอฟเฟกต์ไฟก็จะเป็นแบบพลิ้วๆนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยเลียนแบบในหนังใกล้เคียงเลยใช้ได้นะครับ แต่ถ้าถามความชอบผมนะ ผมจะชอบเอฟเฟกต์ part ไฟของฝั่ง Star Wars ในยุคหลังๆมากกว่านะครับ แต่อย่างว่าแหละในหนังมันเป็นไฟแบบคนละทรงกันเนาะถือว่า Hot Toys ก็ปั้นออกมาได้ดีในในแบบของเขาเลยทีเดียวนะครับผม ข้างในก็จะเป็นแบบผ้าๆหน่อยนะครับ โอเค ยังไม่มีอะไรมากเนาะ นี่เรื่องขยับผมว่าน่าจะไม่แย่ อาจจะดูอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายติดขัดไปหน่อย แต่ผมมองว่าโดยรวมน่าจะดูขยับได้ดีนะครับ น่าจะดูขยับได้ดีเลย แล้วก็วัสดุชุดอะผมว่าไม่น่าจะต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าข้างในมันดูเป็นผ้าๆเลยอะข้างในมันดูเป็นผ้าจ๋าๆเลยนะครับ ส่วนข้างนอกก็หลักๆก็จะมีพวก die-cast แล้วก็อาจจะมีบางชิ้นส่วนเป็นพลาสติกผสมผสมกันไปนะครับผม เออ นี่ดูรายละเอียดนะครับ เอาจริงๆนะ เวลาหลายคนเห็นภาพพวกนี้หลายคนที่มีเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อาจจะมองว่ามันดูไม่ต่างกันเลย ซึ่งผมเองในขณะที่ไม่ได้มีเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อยู่กับตัวนะ เคยดูแค่รีวิวเฉยๆผมก็ยังมองว่าเรายังไม่ได้เห็นความต่างในแง่รายละเอียดมากนะนะครับ แต่พอเราไปอ่านพวกฟีเจอร์ What's in the box ต่างๆเนี่ย เฮ้ยผมมองว่าแจ๋วนะ ผมมองว่าแจ๋ว ผมมองว่าแจ๋วนะครับ เออ นี่ไฟที่ Arc Reactor ก็แจ่มๆกันไปนะครับ detail ผมว่าการลงสีมั่นใจ Hot Toys ได้อยู่แล้วนะครับ นี่พอเปิดหน้ามา Hot Toys Hot Toys อยากช้อนแกง Hot Toys นะ คือดูสิฮะว่า Head Sculpt เขาเป็น Head Sculpt เดิมเลยนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับผม เออ แล้วก็อันนี้ข้างในนะครับก็เป็นผ้านะ เท่าที่ดูเป็นผ้านะครับ แล้วก็เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ดูดิ ซึ่ง Head Sculpt นี้ถามว่ามันแย่ไหม มันก็ไม่ได้แย่มากหรอกนะครับผมก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น Hot Toys หัวโทนี่ในยุคที่ค่อนข้างใหม่ๆแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ในจุดที่แย่แล้วล่ะ แต่ถ้าเอาตามคาดหวังของแฟนๆ หลายๆคนนะครับ ที่รอเจ้า Iron Man Mark หนึ่งแบบ Diecast ตัวนี้มานานเนี่ย เราก็คาดหวังเนาะที่จะเห็นหัวโทนี่สตาร์คปั้นใหม่บ้างอะทำไมเขาไม่ลงทุนกับจุดนี้ อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าจะให้ผมติอะไรนะ ผมฟาดอันนี้แรงๆเลยที่ย้อมหัวที่แบบตัว สองจุดศูนย์ ที่มันออกมาตั้งนานนมแล้วอะย้อมทำไมนะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณปั้นหัวใหม่ออกมาเถอะนะ เออ ขอร้อง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่หัวที่แย่ก็ตาม แต่แบบคุณโหราคาขนาดเนี้ย หัวใหม่เถอะนะ เออ จริงๆ นะครับผม แหม่ เนี่ยเห็นไหมก็มันมันก็ไม่แย่หรอก คือถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดต้องสาปส่งหรอกนะฮะ แค่แบบรู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะต้องย้อมหัวเดิมเลยอะนะฮะ เออ นี่ดูยกขาได้ขนาดนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพอ figure มาจริงๆ จะยกขาตั้งค้างได้แบบนี้จริงๆ หรือเปล่า เพราะว่า Hot Toys โดยส่วนใหญ่เนี่ย เขามักจะทำ figure ไม่ค่อยเผื่อ balance ในการจัดท่ายากสักเท่าไหร่ จะไม่เหมือนกับค่ายอื่นๆ ที่แบบอย่างที่ผมเคยรีวิวไปเนาะก็จะเป็นอ่าตัว Bumblebee ใช่ไหมเอออันนั้นเนี่ยสามารถยกขาแบบยืนขาเดียวได้ เพราะว่าเขาทำจุดขยับเผื่อ balance เอาไว้หมดแล้ว แต่กับ Hot Toys ผมไม่หวังไปถึงขั้นนั้นนะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้เสาค้ำช่วยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนะครับ บางทีเขาอาจจะยกค้างแบบนี้จริง ๆ ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ว่านั่นแหละ อันนี้ก็เผื่อๆใจเอาไว้ก่อนนะครับ อย่าไปหวังอะไรมากกับตรงนี้ นี่ เห็นไหม ยกขาก็ถือว่าได้ประมาณนึงนะ ถือว่าแบบเฮ้ยผมถือว่ายกได้ดีเลยแหละ เพราะว่ามันมันมันเป็นไอเนี่ยเนาะมันเป็นผ้าเนาะเออมันอาจจะติดเกาะขานิดนึงแหละ แต่ผมว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าดูจากภาพนี้ยกขาได้ดีเลยนะฮะ นี่โคตรเท่เลยอะเอฟเฟกต์ไฟมองมุมนี้สวยนะเนี่ย ใช่ไหมเออ สวยนะ เออ แค่แบบ แค่ผมมองว่าเออการลงสีมันอาจจะด้วยด้วยแสงด้วยเงาด้วยแหละมั้งครับเออผมเลยอาจจะยังไม่ได้ถึงกับอ่าว้าวเต็มร้อยขนาดนั้น แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ผมชอบนะฮะเออผมถือว่าเขาปั้นออกมาได้พลิ้วดีเลยนะครับผมเออการยกแขนก็ยกได้ดีนะครับ ตามแบบที่ควรจะเป็น นี่เห็นไหมเอฟเฟกต์ไฟมีมาให้สองข้างเลยนะครับอ่าเป็นไงล่ะ อันนี้ โอ้โหนี่นี่ไงแบบกำไงต่อย แบบนี้นะครับผมเออ นี่อ่าจุดนี้แหละภาพนี้สำคัญมากเพราะว่าเขาจะบอกว่าตรงไหนบ้างที่เป็น die-cast เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยนะครับ นี่เลยหัว ตัว helmet แน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็น die-cast เนี่ยแหละที่พวกเราต้องการ แล้วก็ช่วงไหล่นะครับผมแล้วก็ช่วงแขนฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นอ่าช่วงแถวแถวไหล่แล้วก็ใกล้ๆไหล่เนี่ยจะเป็น die-cast นะครับและที่ผมปลื้มมากๆเลยก็คือส่วนแผงอกและก็หน้าท้องจนถึงเป้าเนี่ยเป็น die-cast หมดเลยเฮ้ยดีนะคะแล้วก็ต้นขาสองฝั่งเป็น die-cast นะครับแล้วก็ขาตรงหน้าแข้งฝั่งนี้ เป็น die-cast นะครับแต่ว่าหน้าแข้งฝั่งนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ส่วนของท่อนแขนด้านล่างจะเป็นพลาสติกน่าจะเป็นพลาสติก ด้านหลังนะครับ ก็น่าจะลามจากตรงช่วงอกเนาะมาจนถึงช่วงหลังนะครับผมก็จะมี die-cast อยู่เท่านี้นอกนั้นก็จะเป็นพลาสติกหมดนะครับในส่วนของหลังทั้งหมดหลังตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ที่ลามมาจากตรงเกราะต้นขาด้านหน้านะที่ยังเป็น die-cast อยู่นะครับส่วนข้างหลังที่เหลือก็น่าจะเป็นพลาสติกหมดแล้วและไม่แน่ใจนะครับว่าตรงส่วนของพื้นเท้าเนี่ยเป็น die-cast ด้วยไหมเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็น die-cast ด้วยนะครับก็เฮ้ยผมถือว่าให้ส่วนที่เป็น die-cast ออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วโชว์กันแบบตรงๆเลยผมถือว่าดีนะผมว่าตัวเนี้ย feel น่าจะดีมากๆเลยเวลาจับเล่นนะเออ สุดๆนะครับแล้วดู paint job ดิโอ้โหพระเจ้าอย่างกับฟ้าประทานสวยมากนะครับสวยจริงๆนะฮะเออหูย โคตรบ้าเฮ้ย เฮ้ยทุกคน โห นี่ครับผม rotary motor เฮ้ย มอเตอร์แบบโอ้โหสุดยอดเลยอะ่ะเขาทำออกมารายละเอียดสวยมากสุดมากนะครับแต่แน่นอนวัสดุตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ die-cast อยู่แล้วเนาะแต่ผมไม่ไม่ไม่คาดหวังไม่สนใจนะคือตรงเนี้ยโอเคทำออกมาได้ดีมากนะครับแล้วก็ใช้พลังงาน ยู เอส บี นะครับก็เสียบ ยู เอส บี เอาเนาะเดี๋ยวเขาน่าจะมีช่องเสียบให้ตรงใดตรงหนึ่งนั่นแหละนะครับผมเออเพื่อให้มันทำงาน แจ๋วแจ๋วนะฮะ แล้วก็ Special Bonus สำหรับผมนะผมมองว่าเฉยๆผมมองว่าเฉยๆเลยนะถ้าเป็นผมนะถ้าผมจะ pre นะ ผมเอาตัวปกติก็ได้อันนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับทั้งโบบาเฟตที่มีบัลลังก์แล้วก็ Iron Man Mark หนึ่งนะเป็นผมผม pre ตัวธรรมดาสำหรับผมนะแต่ถ้าใครอยากไปให้สุดสายเอาแบบ Special Edition Bonus นะครับเพราะว่านั่นแหละมันก็สุดทางของมันนะครับแต่สำหรับผมผมไม่ว้าวนะผมไม่ว้าวสักเท่าไหร่นะครับเออ ก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมของไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ของ Mark หนึ่งจะไปเอาอะไรอีกนะฮะมันก็มีเท่านี้แหละนะครับผมแล้วก็ฐานเถินอลังการชอบมากเลยจริงๆนะ สมมุตินะอันนี้อันนี้ในความคิดผมนะ ถ้าสมมุติมี backdrop มาด้วยผมว่า perfect มี backdrop ที่เป็นแบบปากถ้ำมาด้วยนะ ผมให้อย่างนี้เลยนะครับ เสียดายไม่มี backdrop มาให้นะ แต่ว่าฐานเถินอะไรเนี่ยผมชอบหมดเลย ตัว figure แน่นอนอยู่แล้วชอบทุกจุดนะครับ แล้วก็ชอบที่เขาเปลี่ยนจากการที่ใส่ฐานให้มาเป็นแบบ ยู เอส บี แทนนะ อันนี้แจ๋วมาก ผมว่าน่าจะ work นะ น่าจะ work นะครับ ทีนี้ต้องมารอดูกันว่ากว่า Hot Toys จะทำออกมาของออกในปี สองพันยี่สิบสาม ในอีก สอง ปีข้างหน้าเนี่ยงานจริงออกมาจะ work มากน้อยแค่ไหนนะครับ จุดที่ผมจะติอย่างเดียวคือผมโคตรเซ็งกับหัวเลย ไม่ชอบเลยนะครับ ไม่ชอบเลยกับการที่ย้อมกับของที่พวกเราตั้งความหวังไว้สูงขนาดนี้ แต่ถามว่ามันแย่ไหม มันไม่แย่นะครับ มันเป็นหัวที่ใช้ได้ ผมถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราหลายๆคนก็น่าจะเห็นจากเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มาแล้วนะว่าหัวมันโอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ทีนี้มาสำหรับ Iron Man Mark หนึ่ง นะครับผมราคา Pre-order เท่าไหร่เนี่ย เอ้า ลืมเลย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้นดูอีกทีหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งแหม คุยเมาส์เพลินเลยลืมดู ราคานะครับผม สำหรับ Hot Toys Iron Man Mark หนึ่ง แบบ Diecast หรือว่า Iron Man Mark หนึ่ง สามจุดศูนย์ ในราคา Pre-order หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนั้น ผมขอให้อยู่ที่ โดนครับผมอ่าไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ ทีแรกเห็นราคาปุ๊บผมมองว่าแบบโอ้โคตรละแพงเลยแพงอะไรขนาดนั้นนะครับทั้งๆที่มันเป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ Special Edition ด้วยนะ จะหมื่นห้าอยู่แล้วนะครับ ผมก็แบบเอาดีไหมนะอะไรอย่างนี้นะครับ แต่พอมาอ่านรายละเอียดทั้งหมดแล้วมอมาพินิจพิเคราะห์ดูแล้วนะครับ ไม่โดนจะได้ยังไงฮะ มันก็ต้องโดนนะฮะ โดน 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 โดนนะครับผมอ่าก็โอ้โห ไม่ได้ hype อะไรแบบนี้มาพักใหญ่ๆแล้วนะ ผมรู้สึกว่าแบบดีใจและก็ปลื้มปริ่มกับ Hot Toys ในช่วงช่วงนี้มากเลยนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังจนถึงขนาดว่ามันจะกลับมาทำลายหนังคลาสสิกหรอกนะครับ ถ้ามันทำเนี่ยโอ้ผมกรี๊ดแบบกรี๊ดแตกทั้งคลิปแล้วนะครับ แต่เท่าที่เขาให้มาเนี่ยลายมาเวลลาย Star Wars หรือนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ก็ตามเนี่ย ผมถือว่าผมประทับใจ ให้แต่ character โดนๆแล้วของที่ให้มาก็โดนๆทั้งนั้นนะครับ ก็นั่นแหละ โดนกันเถอะ กด pre กันเลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปพรีวิวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวอ่าส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยออกในวันถัดๆไปนะ จริงๆตั้งใจว่าจะทำให้ครบเซตในวันนี้เลย แต่ผมเชื่อว่าทุกคนดูกันไม่ไหวหรอกครับ ใช่ไหมถูกต้องไหมเพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มดึกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปนอนพักผ่อนกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมคลิปพรีวิวตัวอื่นที่ยังเหลืออยู่นะครับ ผมจะทยอยทำน่าจะ วันละตัว สอง ตัวประมาณนี้นะครับ อย่างวันนี้ก็จัดเต็มไปเลย สอง ตัวดูกันแบบจุใจนะครับผม เอาละพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาต่ออ่าขอตัวลาไปก่อนแหมลิ้นพันกันแล้ว ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย